วันนี้จะมาดูกันว่ากระทะสำหรับทำหมูกระทะเนี่ยยี่ห้อซันโตชิมีตัวหนังสือเกาหลีเต็มไปหมดเลยแล้วเขียนว่า Made in Korean ด้วยจะดีหรือไม่นี่คือตัวกระทะใหญ่มากๆใหญ่ประมาณเท่าไหร่ประมาณ1 ฟุต
มันจะมีคู่มือบอกมาข้างหลังด้วย
มันบอกว่าไงบ้างครับคู่มือ
ให้เราขันน็อตก่อนที่จะใช้
ขันน็อตตัวไหน
ตรงนี้
มันมีไว้ทำไมน็อตเนี่ย
เอาไว้ระบายน้ำมันรูระบายน้ำมันจะเป็นตรงนี้
เอาออกดิออกไงอะ
ไว้ฟัน
First impression ก็คือห่วงนี่ห่วยแตกมากเนี่ยแล้วก็ไอ้ตรงขาของกระทะนี่เยี่ยมมากล็อกกับเตาแก๊สได้อย่างมี
ใหญ่มาก
ประสิทธิภาพเรามาทดสอบว่าเบคอนบางๆเนี่ยมันจะติดกระทะไหม นี่ครับเทคนิคการวางของเรา แป๊บ แป๊บ สามทบ
ว้าว น่ากินมากเลย
โอ้โห เฮ้ยสุกเร็วเว้ย มันลื่นมากเลยกระทะเนี่ยมันลื่นมากเลยแทบไม่ติดเลยอะร้อนโคตรเร็วเลยเนี่ย
อืม
โอ้โหกินได้แล้วเนี่ย
ดอมแล้ว
น้ำมันชุดแรกกำลังไหลลงไปแล้ว โอ้มันร้อนเร็วจังเลยกระทะเนี่ยสังเกตได้ว่าไอ้กระทะเนี่ยกระจายความร้อนได้ยังไม่ค่อยทั่วถึงเพราะว่าด้านข้างนี่ ก็จะร้อนน้อยกว่าหน่อย น้ำมันได้ไหลออกมาแล้วปรากฏว่าเป็นน้ำมันดำเพราะว่าเราใช้ไฟแรงเกินเมื่อกี้
มีปากดีจริงโอ้
ตกยังเนี่ย
น้ำมันย้อยติ่งติ่ง
อืม
อันนี้ไฟไม่แรงนะเนี่ย ยังดีขนาดนี้ คุณแม่จะมาหยิบอะไรตอนผมถ่ายวิดีโอครับ ตอนนี้เราจะลองล้างกระทะเวลามันปิ้งไปไฟมันร้อนเกินมันจะมีคราบเราลองเทน้ำออกไประวังนะตรงนี้น้ำจะพุ่งมาตรงนี้ เฮ้ยเสียว โอ้โห เด็กไม่ควรทำ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเริ่มสะอาดขึ้น โอ้ดีจังไม่ติด เลยสักนิดกระทะแล้วก็ถึงจุดที่ทุกๆคนไม่อยากทำที่สุดนะครับเวลาที่กินหมูกระทะที่บ้านก็คือการล้างกระทะนี่เอง โอ้มันง่ายมากแทบไม่มีอะไรติดเลย เสร็จแล้วเนี่ย ง่ายจริงๆขัดซะหน่อยเป็นพิธีข้างล่างก็ไม่มีอะไรสกปรกอยู่แล้วแล้วไอ้รูเนี่ยทำไงไอ้รูเนี่ยเหมือนจะสกปรกว่ะทำไงดีวะ อ่ะช่างแม่งมันเดี๋ยวมาคงสะอาดสักวันช่างแม่งได้ไง ใช้ดีใช้ดีปิ้งดีเยี่ยมขอบอกต่อ ซื้อมาใช้เลยครับนี่ แบบนี้เลย ยี่ห้อไหนก็คงเหมือนกันหมดนะมั้ง เลือกเอาถูกๆก็แล้วกัน โอ้นี่ขนาดวางเอียงนะเนี่ย วัสดุที่ใช้มันต้องมาจากต่างดาวแน่นอนเลย